สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องพลอยนะคะในช่อง YouTube Ford by Ploy ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องพลอยก็มีเจ้า XLT นะคะ มาให้ทุกคนได้ดูกันสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้นะคะของรุ่น XLT ค่ะ ก็คือดาวน์ 25%นะคะ ผ่อน 5 ปีหรือ 60 งวดนะคะ ดอกเบี้ยเพียง 1.99 เท่านั้นเองค่ะ เจ้าคันนี้นะคะก็จะเป็น XLT นะคะ เป็นแคปขับ 4 นะคะ เกียร์แมนนวลแบบ 6 สปีดค่ะ เครื่องยนต์ของเขานะคะก็จะอยู่ที่ 2.0 เทอร์โบนะคะ เป็นดีเซลค่ะ ให้กำลังแรงมานะคะ อยู่ที่ 170 แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรค่ะ พลอยจะพามาชมรอบๆคันกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง นี่เลยสำหรับตัวสีรถนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีเทาดำนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ ตัวนี้แล้วก็สีนี้ไม่ได้เพิ่มเงินค่ะ อันนี้จะเป็นกระจังหน้าเดิมๆนะคะ ก็จะเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็ด้านตรงกลางอะค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสีเงินนะคะ หรือว่าสีโครเมียมนั่นเองค่ะ ตัวกระจังหน้าก็จะเป็นแบบรวงผึ้งนะคะ ระบายความร้อนได้ดีค่ะอันนี้ นี่เลย ส่วนทางด้านไฟนะคะก็จะเป็นไฟนะคะแบบ LED นะคะ ตัวนี้นี่ Daylight เป็นตัว C สวยๆแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ด้านล่างนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะคะ ตัวไฟตัดหมอกนะคะ ตัวกรอบนะคะ ก็จะเป็นสีโครเมียมหรือสีเงินเช่นเดียวกันค่ะนี่เลยมีห่วงลากจูงนะคะ1ชิ้นนะคะ ที่ทางด้านซ้ายค่ะ ตัวนี้ก็จะติดกับแชสซีมาให้เลยนะคะ ถัดมาดูที่ตรงนี้กันค่ะ อันนี้นะคะ ทางด้านข้างนะคะ ก็จะมีคิ้วล้อนะคะ ที่มาจากโรงงานนะคะ ขนาด 3 นิ้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ผิวค่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบขรุขระนะคะ ก็จะกันพวกรอยขีดข่วนกันรอยหิน ก็มาดูที่แม็กกับยางกันบ้างนะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็นรุ่น เป็นยางของ Toyota นะคะ เป็นรุ่น Open Country นะคะ เป็นยาง RT ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะขนาดยางนะคะ ก็จะอยู่ที่ 265 นะคะทับ 60 ค่ะ เป็นขอบ 18 แล้วก็ตัวแม็กนะคะอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำนะคะ เป็น offset 0นะคะ ก็สำหรับตัว offset 0นะคะ ตัวนี้ก็ลูกค้าก็ไม่ต้องไปยกนะคะ หรือว่าต้องใส่ปีกนกอะไรเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้ก็จะสวยงามนะคะ พอดีเข้ากับตัวรถค่ะ แล้วก็มาดูนะคะ น้องพลอยก็แนะนำนะคะ ก็ในส่วนของตัว RT นะคะ ตัวนี้ก็ยางทั้งหมดนะคะจะมี 3 แบบนะคะ จะมี AT ก็เหมาะสำหรับพื้นท้องถนนปกตินะคะ หรือว่า RT นะคะ อันนี้ก็เป็นแบบท้องถนนกึ่งลุยนะคะ ก็จะได้ทั้ง 2 แบบเลย แล้วก็อันสุดท้ายค่ะจะเป็น MT นะคะ หรือว่าเป็น Mud Terrain นั่นเองค่ะ ตัวหน้ายางค่ะ ก็จะมีความลึกลงไปกว่านี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับการตะกุยอย่างเงี้ยค่ะนี่เลยอันนี้ลูกค้าก็เลือกเป็น RT นั่นเองค่ะ มาดูที่ทางด้านนี้กันบ้างนะคะ ตัวนี้ก็จะมีแก้มข้างนะคะ ที่ระบายลมได้จริงนะคะ ตัวนี้ แล้วก็หูกระจกนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวรถเป็นเทาดำอันนี้ก็จะเป็นเทาดำเช่นเดียวกันค่ะ รถยกสูงของ Ford นะคะ ก็จะมีบันไดข้างมาให้นะคะ นี่เลยเป็นแบบนี้เลยค่ะ อ๋อสำหรับตัวนี้นะคะ มือเปิดประตูนะคะ ก็สามารถล็อกได้นะคะโดยการทัชตรงนี้นะคะ หรือว่าปลดล็อกนะคะ โดยการสอดมือนั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็น Open Cab นะคะ ก็สามารถเปิดได้กว้างๆแบบนี้เลยค่ะ นี่เลย นี่ก็จะมีช่องเก็บของให้ด้วยนะคะ จะเป็น2ช่องนี้นะคะ นี่ค่ะสำหรับทางด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ push start นะคะ แล้วก็พวงมาลัยแบบไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ ตัวหน้าจอนะคะ ก็จะเป็นทัชสกรีนสีนะคะ ขนาด 10 นิ้วค่ะ ทางด้านล่างจอลงมานะคะ ก็จะมีในส่วนของตัว Wireless Charger นะคะ สามารถวางโทรศัพท์ชาร์จได้เลยนะคะ แล้วก็มีที่เสียบ Type A Type C ส่วนเกียร์ค่ะ ก็จะเป็นเกียร์แบบ 6 สปีดนะคะ เกียร์ฟอร์ดนะคะ ก็เวลาของเราจะเข้าเกียร์ถอยนะคะ เราก็ยกหัวเกียร์ตรงนี้นะคะ แล้วก็เข้าสุดนะคะตรงนี้ ก็แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ยกตัวนี้นะคะ เราเข้าปกติก็จะเป็นเกียร์หนึ่งนั่นเองค่ะ ตัวเกียร์ก็ใช้งานง่ายนะคะ ปรับง่ายมากเลย ตัวนี้ก็จะเป็น two high four high four low นะคะ ค่ะ ภายในก็กว้างขวางแบบนี้เลยนะคะ เรามาดูกันที่ด้านท้ายกันต่อนะคะ เลยค่ะ สำหรับทางด้านท้ายของเขานะคะ ก็จะมีที่เหยียบขึ้นกระบะท้ายให้ด้วยนะคะ ก็ทำให้สามารถนะคะ หยิบของนะคะปีนหยิบของได้อย่างสะดวกสบายมากค่ะ ก็จะเป็นไฟท้ายนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ทางด้านท้ายนะคะ ก็จะมีโลโก้นะคะ เป็นรุ่นของเขาค่ะ ชื่อว่ารุ่น XLT นั่นเอง จะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะสำหรับตัวกล้องนะคะก็จะอยู่ที่ใต้โลโก้ฟอร์ดเลยค่ะ มาพร้อมกับกันชนท้ายที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แบบนี้เลย นี่ค่ะ มีคำว่าขับสีมาให้ด้วยนะคะ อ๋อสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ เจ้าคันนี้นะคะ หรือว่ารุ่นอื่นนะคะ อยากแต่งแบบไหนยังไงก็ติดต่อสอบถามน้องพลอยเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0838958402 นะคะ หรือว่าจะเป็น add ไลน์นะคะที่ ploy.ford ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย